ลัคนาราศีสิงห์ 9 เดือนนี้เงินเข้าตลอด รวยทรัพย์รับโชคก้อนโตประจำปี 2566 สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ครับเป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ เราจะมาดูเรื่องการเงินและเรื่องโชคของปี 66 กันนะครับ ว่าช่วงไหนที่สิงห์จะมีโชคได้รับเงินก้อนโต ช่วงไหนจะมีรายจ่ายครับ ไปวางแผนกันก่อนได้เลยทั้งปีเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ดาวการเงินและดาวเจ้าเรือนโชคลาภหรือลาภะเนี่ย ของลัคนาราศีสิงห์คือดาวพุธครับ เป็นดาวดวงเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นก็จะพูดเลยว่าได้เงินจากอะไรได้โชคจากอะไรนะครับ ช่วงเวลาไหนด้วยนะครับโอ้โหฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนแน่นอน แต่ก็ต้องบอกว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการสื่อสารคำพูดเจรจาบัญชีเอกสารตัวแทนนายหน้าคนกลางต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำด้านพวกนี้สิงห์เนี่ยจะทำให้เรามีเงินมีทอง แล้วโคจรเฉลี่ย 20 วันต่อราศีใช้เวลาไม่ถึง1เดือนแปลว่าทำอะไรต้องรวดเร็วฉับไวแล้วเงินจะมาแล้วจะร่ำแล้วจะรวยครับ แล้วก็ดูเทวดาพระพุทธสิครับขี่ช้าง แปลว่าได้ทีได้เยอะนะครับ สีเขียวจะดูโดดเด่นใช้สีเขียวๆไว้นะครับ จะส่งเสริมในเรื่องการเงิน มีกระดานชนวนเห็นไหมแปลว่าอะไรต้องมีพูดจาขีดเขียน คิดพูดอ่านเขียนทำไปเลยครับจะทำให้เราได้เงินได้ทอง แล้วก็สรุปมาแล้วว่าประมาณ 9 เดือนครับ เป็นช่วงเวลาไหนกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ที่ ดาวพุธตั้งแต่วันที่ 9 ครับ มกราอ้าวเริ่มแล้วนะครับ ถึง 5 กุมภาครับ ดาวพุธเนี่ยเดินหน้านะครับ เรียกว่าอยู่ในภพปุตตะครับ ปุตตะเนี่ยถ้าได้เงินก็ได้จากลูกน้องบริวารมันกระจายงานให้ทำเต็มที่ แต่ถ้าเสี่ยงโชคครับ ได้เลขจากลูกลูกบอกเลขอะไรไปซื้อมีเกณฑ์ถูกนะครับ ตรงนี้แล้วก็ซื้อกับคนอายุน้อยกว่านะครับ อันนี้จะเป็นช่องทางให้เราได้เงินได้ทองครับแปลว่าเริ่มแล้วนะครับ ลุยได้เลยนะครับ ยินดีด้วยครับ ต่อไปครับ หลัง 5 กุมภาไปแล้วครับ ถึง 22 กุมภาพันธ์ครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า ดาวการเงินและดาวโชคลาภไปรออยู่ในเรือนอลิครับ แปลว่าถ้าจะได้นะบุกเบิกแก้ปัญหาออนไลน์เหน็ดเหนื่อยครับ มีรายจ่ายรัดเข็มขัดไว้ก่อน แต่ถ้าใจรักอยากจะเสี่ยงโชค ก็ซื้อกับคนอายุมากกว่าคนแก่กว่าครับ เพราะไปอยู่ในบ้านดาวเสาร์แล้วก็ต้องกลับด้วย แต่ดูแล้วได้ไม่เยอะนะครับ หรือเรียกว่างดได้งดไปก่อนเห็นไหมช่วงนี้ไม่ควรลงทุนอะไรนะครับ ต่อไปครับหลังวันที่ 22 กุมภาพันธ์ไปแล้วถึง 11 มีนา 66 ครับ อันนี้ดีครับ ดาวการเงินเล็งดวงชะตาเราได้เทวีโชค นาลีอุปถัมภ์นาลีให้โชค ซื้อกับผู้หญิงได้เลยนะครับ ตรงนี้ อยู่ในภพปุตตะได้จาก เงินจากคู่ครองคนรักหุ้นส่วนลูกค้าเจรจาค้าขายปากพารวยแฟนสายเปย์เพศตรงข้ามช่วยโอ้โหโดดเด่นนะครับจำไว้เลยนะพอถึง22กุมภาพันธ์แล้วเราจะได้ดิบได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เห็นไหมมันเป็นจังหวะจริงๆนะครับ เสร็จแล้วครับวันที่11มีนาถึง30มีนาครับก็คือ เรียกว่าเดือนมีนากลางเดือนไปแล้วนั่นเองนะครับ ดาวพุธดาวการเงินและดาวโชคลาภไปตกในเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นงดได้งดนะครับอย่าเพิ่งเสี่ยงโชคมรณะแปลว่ามีเกณฑ์จะไม่ถูกนะครับหรือถ้าจะได้เงินได้ทองโอ้โหได้จากแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์พลิกแพลงแก้ปัญหาระวังเงินหายไม่ฟุ่มเฟือยอันนี้ก็ฝากบอกไว้ก่อนไงจะได้รัดเข็มขัดเราจะได้ไม่เสียอะไรเยอะนะครับตรงนี้ไม่ใช่ไปลงทุนช่วงเวลานี้มีแต่จบกับเจ๊งเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมเสร็จแล้วครับ30มีนาไปแล้วถึง15เมษายน66ครับ ดาวการเงินและดาวโชคลาภครับอยู่ในภพสุภะครับ มีเกณฑ์จะประสบความสุขความสำเร็จ เพราะฉะนั้นต้องพิชิตเป้าหมายคือตั้งเป้าหมายไว้ก่อนเลย ดาวการเงินไปอยู่ในบ้านดาวอังคารเนี่ยแปลว่าเราต้องขยัน ได้มากอะไรอย่างนี้นะครับหรือถ้าจะเสี่ยงโชคภพสุภะแปลว่าวัดแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเราได้เลขหรือไปซื้อไปเสี่ยงที่วัดก็มีเกณฑ์จะถูกนะครับแต่ก็ไม่ง่ายเพราะอะไรมั้ยเพราะว่าจะไปเจอกับดาวราหูเจอคู่ศัตรูครับเห็นไหมมันจะต้องพลิกแพลงกันนิดนึงนะครับในช่วงเวลานี้ยอมเหนื่อยหน่อยครับยอมสู้ครับแล้วจะได้เงิน ครับแล้วต่อมาครับดาวพุธจะเริ่มเดินพักองศาแล้วเดินวิปริตนั่นเอง15เมษายนถึง2พฤษภาครับเห็นไหมครับเลข4เป็นสีเทาๆแล้วครับอ่อนกำลังลงครับเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยกลางเดือนเมษาหรือหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ย จะต้องสู้ต้องลุยเพิ่มเป็น2เท่าจากต้นเดือนนะครับจะต้องแก้ปัญหาเยอะๆพลิกแพลงหรืองานเก่าๆสินค้าเก่าๆลูกค้าเก่าๆทักไปเลยนะครับมีเกณฑ์จะได้เงินจากตรงนั้นแต่อะไรใหม่ๆเนี่ยโอ้ดูแล้วยังไม่ได้นะครับหรือถ้าจะเสี่ยงโชคกับเลขเดิมๆและออกอาจจะเป็นเลขกลุ่มเดียวกับช่วง30มีนาถึง15เมษาก็ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมยังไม่ต้องไปเล่นเลขใหม่นะครับเอาเลขเดิมๆก่อนนะครับตรงนี้นะเพราะดาวเดินถอยหลังเลขเก่าๆมักจะออกครับ ต่อไปครับ ย้ายราศีนะพักแต่ไปพักอยู่ที่ราศีมีนครับ2พฤษภาถึง6พฤษภาคมครับอ้าวมีรายจ่ายอีกรอบแล้วครับเพราะไปตกในเรือนมรณะ งดเสี่ยงโชคครับงดได้งดนะ ซึ่งก็ไม่นานนะ2 3 4 5 6 4 5 วันเองแก้ปัญหาถึงจะได้เงินเลขก็เลขกลุ่มเดิมนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วครับ ดาวพุธมันเดินหน้าอีกทีหนึ่งครับ6พฤษภาถึง2มิถุนาเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าโดดเด่นเลยก็ว่าได้นะอยู่ในภพสุภะก็แดนไกลตั้งเป้าหมายไว้แต่ก็ยังเจอพระราหูเห็นไหมก็ยังต้องแก้ปัญหาอยู่มันจะต้องมีความสลับซับซ้อนหรือมันจะต้องพลิกแพลง แต่ได้ไม่ได้แต่เหนื่อยไม่เหนื่อยสุดๆต้องรู้ไว้เพราะนั้นต้องยอมเหนื่อยยอมแลกแต่ก็ในหนึ่งก็คืออะไรมีดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคเนี่ยมันก็จะต่างจากปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยมีแต่พุธราหูพฤหัสยังไม่มาก็จะเหน็ดก็จะเหนื่อยมากแต่ช่วงพฤษภาเนี่ยจะมีพระดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคช่วยด้วยเห็นไหมก็จะมีคนช่วยว่าติดขัดอะไรมีเกณฑ์มีคนช่วยนะครับหรือว่าถ้าจะเซ็นสัญญาอะไรช่วงนี้ตรวจสอบให้ดีหน่อยจะได้ไม่ผิดพลาดเสียหายนะครับตรงนี้ ยังไม่จบนะครับอันนี้คือครึ่งปีครับต่อไปครับ ดาวพุธนะครับวันที่2มิถุนายนนะครับถึง19มิถุนายนครับอันนี้เป็นเราอยู่ในภพกรรมะแล้วครับเดือนการงานแปลว่าได้เงินจากการทำงานทำมาหากินทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยยิ่งขยันยิ่งรวยเหมือนกันนะครับงานเจรจาติดต่อสื่อสารงานของสวยของงามหรืองานอะไรที่ทำอยู่ไม่รู้ทำไปเลยครับช่วงเวลาเนี้ยได้เงินเป็นกอบเป็นกำครับหรือถ้าจะเสี่ยงโชคก็เลขที่เกี่ยวกับการทำงานเช่นบัตรพนักงานหรือซื้อที่ทำงานหรือไปคุยบ้านลูกค้าเอาเลขบ้านลูกค้าเลขมีเกณฑ์ถูกอันนี้ได้จากประสบการณ์ตรงมีคนได้อย่างนี้จริงๆมาแล้วนะครับเลยนำมาบอกให้รู้ว่าช่วงเวลานี้ต้อง ได้เลขที่เกี่ยวกับการงานแล้วจะดีครับ แล้วช่วงนี้ครับจดไว้เลยนะครับ19มิถุนายนถึง4กรกฎาคมครับโอ้โห ดาวการเงินและดาวโชคลาภเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงแปลว่าร่ำรวยเงินจะมาง่ายได้เยอะเรียกว่าเต็มคาราเบลเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเป็นโชคลาภก็เด่นสุดๆในปีนี้ไปเลยเพราะเป็นเกษตรแปลว่ามาตลอดเลขที่เราชอบคิดอะไรออกอย่างนั้นเลยหรือปากเจรจาพารวยทำไปเลยครับสุดๆไปเลยนะ19มิถุนาถึง4กรกฎาคมครับอันนี้รู้ไว้เลยดอกจันตัวโตๆเลยนะครับนี่แหละช่วงนี้จะได้เงินอย่างแน่นอนได้มากได้น้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะครับตรงนี้ถ้าอยากรู้ต้องมาตรวจดวงชะตากัน และต่อมาครับ4กรกฎาคมถึง23กรกฎาคมเนี่ยอันนี้ดาวการเงินเข้าเรือนวินาศครับเพราะนั้นจะมีรายจ่ายเข้ามานะครับให้รัดเข็มขัดถ้าได้ก็ต้องเนี่ยแดนไกลออนไลน์โซเชียล สื่อสังคมออนไลน์จะมีส่วนช่วยนะครับได้จากการ service บริการ แต่ถ้าเสี่ยงโชคต้องงดได้ก็งดนะแต่ถ้าชอบก็เล่นได้ครับแต่ต้องกลับตัวเลขด้วย นะไปซื้อไกลๆเลยไปซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้อะไรแบบนี้ถ้าจะเล่นเช่น4224ต้องกลับอะไรแบบนี้ด้วยนะครับเสร็จแล้วครับ23กรกฎาคมมีเฮอีกรอบนึงครับถึง10สิงหาคมครับ โอ้โหดาวพุธเห็นไหมทับตัวแล้วเลข4ทับตัวลอลิงคือตัวเรา ได้ทั้งราชาโชคโฉลกเฉลาพ้นบุญเก่าสมให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจและศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง2มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบัติฟันชงเฉงเห็นไหมมันจะได้หลายทางมากกว่า1ทางเพราะนั้นถ้าคนสิงห์ขยันเนี่ยบอกเลย ช่วงนี้ก็จะรวยมากนะครับมีทั้งงานที่ได้ง่ายฝ่าฟันแบบมหาจักรและงานที่ ได้ยากแบบมหาจักรและได้ง่ายแบบราชาโชคนะครับตรงนี้หรือถ้าเสี่ยงโชคก็ซื้อกับผู้ชายดิผู้ชายพาให้โชคพารวยครับเลขก็ได้จากตัวเราเองเลยเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายบัตรประชาชนเลขที่เราชอบลุยนะครับปากเจรจาพารวยต้องรีบทำเลยนะเพราะหลัง10สิงหาไปแล้วเนี่ยก็คือ11สิงหาถึง30สิงหาถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ย ดาวพุธพักองศาอีกแล้วครับนี่พักรอบที่2แล้วนะครับแต่อันนี้ดีเพราะว่า พักอยู่ในเรือนตัวเราอ่ะก็ไม่ได้เงินทองก็เรียกเรือล่มในหนองทองจะไปไหนแต่การได้มันจะยากขึ้นใครชะล่าใจไปทำหลังที่11สิงหาก็จะลำบากในการได้เงินแต่ถ้าทำก่อน11สิงหาเนี่ยก็จะร่ำก็จะรวยแล้วพักก็แปลว่าอะไรงานเก่าลูกค้าเก่าสินค้าเก่าก็ปัดฝุ่นมาเอาออกมาทำใหม่หรือไปแก้ปัญหาเก่าๆก่อนก็จะดีนะครับหรือเลขเดิมๆออกอีกก็โชคลาภทับตัว แต่มันเดินถอยหลังก็เลขเก่าๆแล้วครับไม่ต้องเล่นเลขใหม่ๆเลยช่วงเวลานี้ตามอย่างเดียวเดี๋ยวถูกอีกนะครับ แล้วก็ดาวพุธเดือนหน้า30สิงหาถึง28กันยาโอ้โหนี่ก็เดือนหนึ่งเต็มๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโชคดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับเพราะว่าดาวพฤหัสก็ได้ราชาโชคอยู่ในภพดีๆคือภพสุภะ ดาวพุธดาวการเงินและดาวโชคลาภก็ยังเดินค้างอยู่ตรงเนี้ยโหจะว่าไปแล้วเนี่ย จะเรียกว่าตั้งแต่23กรกฎาคมเลยนะถึง28กันยา2เดือนอ่ะ สิงหากันยาเนี่ยโหลุยให้ดีเถอะครับเงินทองจะเข้าเยอะเห็นไหมก็กลับมาเป็นราชาโชคและมหาจักรก็ได้หลายทางอีกผู้ชายพารวยอีกเลขจากตัวเราอีกเห็นไหมก็รวยเลยนะครับรวยเสร็จไม่พอครับ28กันยาไปแล้วถึง15ตุลาครับ ดาว การเงินและโชคลาภเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงและมหาอุดที่แปลว่ามากมายครับ โอ้โหนี่ก็เยอะสุดๆรวยที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้นะโอ้โหแสดงว่าตั้งแต่สิงหากันยาตุลาจัดหนักจัดเต็มทำให้เต็มที่รวยระเบิดระเบ้อของจริงครับมีโชคก้อนโตด้วยก็ได้เพราะดาวโชคลาภเป็นมหาอุดครับรวยยินดีด้วยครับแต่ยังไม่หมดครับ มีต่ออีกนะครับ เรามาดูกันเลยครับ15ตุลาถึง1พฤศจิกาเนี่ย ดาวการเงินเริ่มเบาลงแล้วไปลอยอยู่ในเรือนสหัชชะแต่จากการติดต่อเดินทางโซเชียล ได้โชคลาภจากเพื่อนเพื่อนบอกเลขคนใกล้ตัวบอกเลขพารวยเอาได้หมดนะครับตรงนี้ก็ลุยไปเลยนะครับแต่ไม่ได้เยอะเท่า ก่อนตุลานะครับเสร็จแล้ว1พฤศจิกาถึง24พฤศจิกาครับดาวการเงินไปลอยอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าไปเกี่ยวข้องกับพ่อแม่ญาติพี่น้องอาจจะดีครับทำให้เราได้เงินได้ทองหรือเลขบ้านเลขรถออกเต็มเต็มเต็มคาราเบลเลยเพราะฉะนั้นตอนนั้นใช้เลขรถเลขบ้านอะไรอยู่ก็จะมีเกณฑ์ออกนะครับตรงนี้หรือจะได้รถใหม่บ้านใหม่ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วครับวันที่24พฤศจิกาถึง3ธันวาอาจจะสิ้นปีได้เห็นไหม อยู่ในภพปุตตะอีกรอบหนึ่งแล้วเหมือนตอนต้นปีไง งานโปรเจกต์ระยะสั้นทำไปเลยบริวารพารวย ซื้อได้โชคจากลูกซื้อคนอายุน้อยกว่าได้เลยนะครับเพราะหลังจากนี้ครับพักอีกพักองศาอีกรอบแล้วครับ3ธันวาถึง7ธันวาถึง7ธันวาคมครับอันนี้ก็เล็กๆน้อยๆก่อนมาไม่กี่วัน เสร็จแล้วไม่พอครับงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆประหยัดไว้หน่อยเลขเก่าๆจะออกก็ดีแต่เขาจะพักแล้ว ข้ามราศีครับ7ธันวาถึง23ธันวาโอ้อันนี้ยาวเลยประมาณ 10-20 วันนะครับ มาอีกแล้วครับวนกลับมาครับอยู่ในภพพันธุเลขบ้านเลขรถมาออกอีกรอบแต่เดินถอยหลังเนี่ยออกแต่ไม่ได้ออกตรงๆครับต้องกลับด้วยนี่คือเทคนิคนะครับ การเสี่ยงโชคเช่นจะเล่น43ก็เล่น34เลขบ้านเลขรถสมมติบ้านเลขที่56ก็ต้องเล่น65ถ้ามี6ก็ต้องกระดกเป็น9ด้วยนะเป็น9596อีกนะครับตรงนี้เอาให้ครบถึงจะถูกนะครับและหลังจากนั้นครับดาวพุธก็จะเดินหน้า23ธันวาถึง29มกราคมปี2567ครับ นี่แหละครับเลขบ้านเลขรถออกเต็มๆไม่ต้องกลับเต็มคาราเบลหรือเงินทองจะได้จากบ้านรถใครทำอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นมากเป็นพิเศษ นะครับตรงนี้เพราะนั้นก็นี่แหละให้รู้ไว้เลยว่า ดาวการเงินทั้งปีเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีช่วง เมษาพฤษภาที่เดินถอยหลังแล้วเจอคู่ศัตรูแล้วก็ช่วงปลายปีครับประมาณเดือนธันวาอะไรอย่างเงี้ยที่เดินถอยหลังยึกยักหน่อยเงินก็จะยึกยักตามแต่ส่วนกลางปีที่เดินถอยหลังทับตัวเราอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับขอให้ทุ่มเทขยันทำเต็มที่จะดีนะครับเพราะนั้นนี่คือแผนที่ timeline guideline มหาสมบัติด้านการเงินและโชคลาภเราขอให้ชาวสิงห์ทุกท่านโชคดีและร่ำรวยนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าก่อนจากกันไป YouTube มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับข้างปุ่มกดไลค์กดแชร์ครับรูปหัวใจตรงนี้ครับช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาด้วยนะครับ เริ่มต้นที่40 บาทครับหรือจะ100 บาทก็ยิ่งดีครับหรือจะ200 บาทหรือจะเป็น 1,000 บาทก็ได้ครับแต่ซื้อและส่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับเพราะคลิปดีๆแบบนี้ไม่มีใครทำเลยครับอาจารย์เกตเทวาทำให้ก่อนเลยนะครับเพราะนั้นไปวางแผนกันได้ทั้งปีฟังได้ทั้งปีเลยหรือใครอยากรู้ว่าเพราะว่านี่เป็นแค่ดาวจรถูกไหมครับถ้าอยากแม่นๆต้องมาดูเจาะลึกดูส่วนตัวกันก็ฟังต่อให้จบเลยครับอาจารย์จะบอกว่าดูอาจารย์เกตเทวาเนี่ยได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรค่าครูเท่าไหร่นะครับแล้วอยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเนี่ยมีไว้ดีอย่างไรไปฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ